กลับสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับ อี พี ที่แปดนะครับหลังจากที่ผมปล่อยสิบล่างไปนะสิบล่างชนสองสูตรก็งวดนี้นะครับสิบล่างชนที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับก่อนหน้านั้นชนห้าชนสอง สามออกสอง สอง หกนะครับชนเก้าออกเก้า หนึ่ง ชนศูนย์ออกศูนย์ หกทีนี้มาดู หน่วยล่างว่างวดนี้มันจะมาแบบไหนนะครับสำหรับบทสรุปหน่วยล่างจะได้เน้นถูกนะครับเน้นถูกวันที่สิบสองนะ เย็นนี้ก็ลองจิ้มในเป๋าตังดูนะครับถ้าได้ตัวเลือกแล้วคือหลักสิบผมได้แค่ตัวเดียวนะครับไม่รู้มาไม่มาไม่รู้ก็จิ้มไปก่อนเลขหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วถ้าจะเน้น นะจะเน้นอะไรเพราะว่ารอบที่แล้ว คือผมให้หนึ่งแล้วก็ไป ให้หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับก็คืออยู่ในโซนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนี้ ถ้าจัดหมดก็ลองดูนะครับเอาเน้นตรงกันตัวกลับเป็นหลักหนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ทีนี้ถ้าจะเน้นน่ะมันจะเป็นตัวไหนนะครับเน้นชุดสองชุดนะถ้ามันได้ชนกับ สูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับนี่ อ่ะมาดูเลยหน่วยล่างงวดนี้ เดินมาหก หกงวดติดก็คือหกงวดติดนะอาจจะมีกระท่อนกระแท่นก่อนหน้านั้นก็เลยผมเลยยึดเอาแค่หกงวดติดไม่รู้จะมาหรือเปล่าเพราะเป็นการคำนวณ ย้อนหลังนะครับไม่ได้เดิน <laughs> เออ ก็เป็นการคำนวณย้อนหลังไม่มีใครรู้ว่าล่วงหน้าว่าสูตรเขาจะเดินหรือจะหยุดนะครับถ้ารู้ก็ดีนะแต่ ไม่รู้แล้วก็ต้อง นะคำนวณจากหลักสถิตินะสถิติหน่วยล่างนะครับทำยังไงง่ายมากนะครับ สองตัวล่าง แล้วก็ สามตัวหมุนครั้งที่สามนะทอสามหรือสามตัวหมุนครั้งที่สามออกอะไรงวดที่ออกสองศูนย์ล่างนะครับ นะผมทำ แค่ สี่งวดย้อนหลังให้ดูนะครับแล้วก็งวดหน้าต่อไปงวดที่จะออกนี้ สองศูนย์แล้วก็เอ่อสามศูนย์เจ็ดใช่ไหมสามศูนย์เจ็ดเนี่ยผมใช้ ร้อยกับหน่วยสามตัวหมุนครั้งที่สามบวกกันนะครับแล้วก็รันไปทีละสามแต้มสามบวกเจ็ดได้ศูนย์ตัวแรกนะครับ ศูนย์ สาม หก แล้วก็ เก้านะครับก็คือหน่วยล่างนะผมรันไปทีละสามแต้มนะครับ ตรงนี้ผมจะบวกสาม อ่าจะเป็นหน่วยล่างนะหน่วยล่างงวดถัดไปจะต้องมีศูนย์ สาม หก เก้ามาดู สองตัวล่างออกอะไรครับศูนย์ หก ศูนย์ หก มาไหม สองตัวล่างออกศูนย์ หกหลักหน่วยที่มาก็คือเลข ศูนย์ครับเอ้ยเลขหกครับ <laughs> เลขศูนย์คือหลักสิบอ่ามาศูนย์หกนะครับ เดินไปต่อ หลังจากที่ออกศูนย์หกอ่า สามตัวหมุนครั้งที่ สามคือตัวไหนสองเก้าเก้านะครับ สองเก้าเก้านะผมก็ใช้อืม สองบวกเก้า ได้สิบเอ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ครับคือหลักหน่วยล่างงวดถัดมา หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์จะมีไหมงวดถัดมานะครับสองตัวล่าง ออกไปที่เก้าหนึ่ง นี่มาไหม เก้าหนึ่งครับ หน่วยล่างคือเลขหนึ่งครับ อ่า ตัวนี้ออกอะไร ไปกันต่อนะครับเดินไหมเดินนะครับ หลังจากที่ออกเก้าหนึ่ง สามตัวบนครั้งที่สาม เก้าหนึ่งแปด เก้าบวกแปดนะครับร้อยบวก หน่วยได้เก้าแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ด ศูนย์ สามแล้วก็หกครับคือหลักหน่วยเจ็ดศูนย์สามหก เจ็ดศูนย์สามหก ต้องเป็นหลักหน่วยล่างงวดถัดมางวดถัดมาออกไปที่สองหก สองหกตัวที่มาก็คือเลขหกครับ หลักหน่วยนะครับ อ่า สองหก อ่ะไปกันต่อหางวดล่าสุดงวดล่าสุดนั้นหลังจากที่ออกสองหกแล้วก็สามตัวมันครั้งที่สามก็คือศูนย์แปดสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ตัวแรกนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็สามครับสี่ เจ็ด ศูนย์ สามมาดูซิงวดล่าสุดสองตัวล่างเขาออกไปที่ตัวไหนตัวนี้ครับ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับมาเลขศูนย์ครับ เออมาห้าศูนย์นะครับ แล้วงวดนี้นะครับจะได้ไปที่ ตัวไหนนะครับสำหรับ สองหลักหน่วยล่างนะครับ หลังจากที่ออกห้าศูนย์งวดล่าสุด แปดเก้าหนึ่งคือสามตัวมันครั้งที่สาม แปดบวกหนึ่ง ได้เก้าตัวแรกนะครับ สอง ห้า แปดครับ เพราะฉะนั้นหน่วยล่างงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดจากสูตรนี้จะได้ไปที่ เก้า สอง ห้า แปด ทีนี้หลักสิบก็จะต้องเป็น x เก้า x สอง x ห้า x แปด นะครับ จะเป็น x ตัวไหนนะครับ จะเป็น x ตัวไหน รอดูก็แล้วกันเนาะ นี่ x เก้า x สอง x ห้า แล้วก็ x แปด ครับ x เก้า x สอง x ห้า x แปด ทีนี้มาดูสูตรสองตัวล่างผมก่อน เอามาดูในสูตรนี้ก่อนก็ได้ ผมขอ นี่เอาลงนะครับ สูตรชนล่างสองศูนย์งวดที่แล้วชนที่ศูนย์ออกไปที่ห้าศูนย์งวดนี้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ทีนี้แปด แปดมันติดดับนะครับ ก็จะมีตัวนี้ที่มันติดดับไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแปดไม่น่าจะมีนะครับ แปดติดดับ นี่ ติดดับล่างนะครับ ดับล่างทั้งบนเอ่อทั้งสองหลักนะครับ แปดติดดับนะ ไม่มีก็คือสองตัวล่างงวดนี้ของผมไม่มีที่แปดเนาะนี่ผมลงไปแล้วก็จะเหลือเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งทีนี้ก็จะมีเก้า เก้าติด เออมีเก้าติดนะ มีเก้าติดนะ <laughs> จากสูตรนี้นะมีเก้าติดเก้าติด เก้าติดจากสูตรหลักหน่วยนะครับ เทียบหลักหน่วยแล้วมีเก้าติดมาดูสูตรสองตัวล่างก่อนอ่ะผมขอเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับจะได้อธิบายให้ถูกนะมาดูสูตรสองตัวล่างของผม นี่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะถ้าเป็นแบบนี้ มันก็จะเหลือเด่นที่ตัวไหนอ่าหนึ่งเก้ามีไหมมีครับ จับเด่นออกมาเหลือที่คือตัวเด่นนะครับเด่นจากสูตรนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเก้าเลขอะไรอีกสองใช่ไหมศูนย์ไม่มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไม่มีหนึ่งสองได้ครับหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่ติดในแต้มนะครับมันมีอยู่แต่ไม่ติดในแต้มนะเออแปดไม่มีหนึ่งเก้าหนึ่งสองอ่ะก็จะเหลือหนึ่งเก้าหนึ่งสองทีนี้มาดูหลักสิบว่ามันใช่ไหมอันนี้ผมตัดจากชุดสองตัวล่างนะถ้าได้เด่นตามนี้ก็คือให้หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสองมาดูหลักสิบผมลองเทียบดู อ่ะเอาตามนี้เลย เนี่ยเลย งวดนี้เลยเหมือนกัน สอนยังไงดี นี่งวดที่ออกสองศูนย์นี่แหละดูเห็นไหม อ๋อผมขอดูข้างบนก่อน นี่ งวดที่ออกสองศูนย์ ผมทาบแบบนี้ก็ได้ เออจะได้ดูชัดหน่อย นี่ผมทำพร้อมกันก็คืองวดที่ออกสองศูนย์ล่างนะครับ สองศูนย์ล่างแล้ว นะ ผมทำ งวดนี้ให้มันมาชนกันแล้วก็จับดู งวดนี้นะครับ หลักสิบผมชนที่ศูนย์ จับได้ศูนย์หกครับ ศูนย์หก เห็นไหมศูนย์หกตรงๆ ศูนย์ศูนย์นะมันจะเหลือ อ่ะมันจะเหลือศูนย์ถ้าจับหมดนะเอาศูนย์เอาหลักสิบไปจับกับหน่วยนะศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้าออกไปที่ศูนย์หกตรงๆนะครับ ศูนย์หกนี่เห็นไหมศูนย์หก อืม เดินให้ดูแบบนี้ก็ได้เออจะได้เห็นนี่นี่นี่ชัดพอดีนะ เออนี่แบบนี้ ศูนย์หก หลังจากนั้น สองสูตรหลักสิบผมชนที่เก้าตัวเดียวนะครับ เก้าตัวเดียว เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ จับได้สี่ชุด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ อันนี้ก็สี่ชุด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ออก ศูนย์หก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ อันนี้ผมยังไม่ได้เทียบกับสูตรสองตัวนะสูตรสองตัวล่างมันมีอะไรเราค่อยไปดูอีกทีนึงว่าจะเน้นตัวไหนอันนี้จับสี่ชุดนะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เอาไปที่เก้าหนึ่งครับนี่เก้าหนึ่งตรงๆครับ งวดนี้ชนที่สองกับสามหลักสิบนะครับหลักสิบ สอง สามส่วนหลักหน่วยได้เจ็ด ศูนย์ สาม หกจับหมดได้แปดชุดครับ สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม แล้วก็สอง หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม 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 หก เข้าออกไปที่อะไรสอง หก เห็นไหมตรงตรงไหมตรงครับ อ่ะงวดล่าสุดชนกันที่ห้าตัวเดียวนะครับ สาม สี่ ห้า เก้า สอง ห้า แปดชนที่ห้าหลักสิบหลักหน่วย สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม อันนี้ยังไม่ได้เทียบ สูตร จากสูตรสองตัวล่างนะครับก็จับได้แปด สี่ชุด ห้า สี่ตรงๆ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม เขาออกไปที่อะไรห้า ศูนย์ เออแล้วงวดนี้ลองดูงวดนี้นะครับ งวดนี้หลักสิบ หลักสิบนะครับเขาชนกันที่ หนึ่งตัวเดียวครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สี่ชนที่หนึ่งตัวเดียว กับหลักหน่วย เก้า สอง ห้า แปด ทีนี้แปดมันติดดับเห็นไหม แปดมันติดดับ ถ้าดับเอาอยู่ นะถ้าดับไม่อยู่ก็จับให้หมด จับให้หมดจับยังไง จับให้หมดก็จะมี หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดครับ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดตามนี้เลยก็คือเอาหลัก เอาหนึ่งหลักสิบไปจับกับหลักหน่วยหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด อ่าเอาหลักสิบมาใส่นะครับ หลักสิบมาใส่ก็จะเป็น หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับก็จะได้สี่ชุด หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับอันนี้คือสี่ชุดไม่ได้เทียบกับสูตรไหนเลย ก็เอาเฉพาะหลักสิบที่ชนแล้วก็หลักหน่วย สี่ตัวก็ได้สี่ชุดหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดถ้าหนึ่งแปดดับก็จะเหลือหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้าทีนี้หนึ่งห้า หนึ่งห้ามันเทียบในชุด ล่างมันไม่ชนแต้มนะถ้าเกิดแต้มผมไม่หลุด หนึ่งห้าจะไม่มี นะแต่ถ้าใครคิดว่า สูตรนี้ มันน่าจะ ได้แค่นี้ก็เลือกเอาหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะไม่สนดับ ไม่สนดับดับคืออะไรดับคือมันไม่มีในสองตัวล่างนี้เออมันไม่มี ผมก็เลยไม่ให้หนึ่งแปดก็จะเหลือหนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้าอันนี้ไม่สนแต้มนะ สามชุดแต่ถ้าสนแต้มด้วย มันไม่มีหนึ่ง ห้าครับ แต้มไม่มีห้าหนึ่ง แต้มหก แต้มสองตัวล่างงวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ถ้าเทียบกับ ทุกอย่างแล้วเทียบกับดับด้วย แปดไม่มีล่างดับขาดล่างแล้วก็ เทียบกับ แต้มล่าง นะครับแต้มล่างด้วย มันก็จะเหลือที่ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เป็นชุดเด่น นะครับสองชุดนี้ นะผมก็จะ เน้นไปที่หนึ่งเก้า กับหนึ่งสองสำหรับบทสรุปชุดล่างสองชุดเด่นนะครับ นะ หน่วยล่างผมได้แบบนี้ นะครับหน่วยล่างได้เก้า สอง ห้า แปด ชุดสองตัวล่างผมก็จะเน้นไปที่นี้อ่ะวันนั้นผมให้หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใครชอบหนึ่งตัวไหนไม่ชอบแบบที่ผมจับให้ไปจับเอาเอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่มันก็จะเหลือเด่นที่หนึ่งเก้า หนึ่งสองจัดลอตเตอรี่ด่วนครับวันนี้ วันที่สิบสองยังพอมีในเป๋าตังหรือจะเอ่อเลือกจากแผงได้นะครับถ้าใครจะเลือกผม ให้เลือกไปที่หนึ่งเก้าฟันหนึ่งเก้า หนึ่งสองหลักสิบ หนึ่งหลักหน่วยก็จะตกที่เด่นที่ เก้า กับ เก้ากับสอง นะ ทีนี้มาดูชุดเด่นเด่นสูตรเนี้ยเด่นเด่นอีกสูตรหนึ่งอ่ะนะ อ่ะเด่นเนี้ยมันจะต้องมี เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเพราะว่ามันชนที่สองศูนย์นะครับรอบที่แล้วชนศูนย์สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะทั้งสองสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยก็คืองวดไหนถ้ามันไม่ชนจับคู่เข้าเข้าทั้งสองสูตรเลยอันนี้สูตรผมทำแล้วมันยังไม่หลุดนะครับ ถ้า ถ้าไม่ชนจับคู่เข้าแต่งวดนี้ชนกันกันตั้งห้าตัวทีนี้แปดมันไม่มีในสูตรสองตัวล่างมันจะเหลือเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง มาดูสิเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ผมมีหนึ่งแล้ว ศูนย์เก้าเจ็ดผมผมมีเก้าผมไม่มีเจ็ดไม่มีศูนย์นะเป็นตัวเด่น ถ้าดูดูจากตรงนี้เจ็ดศูนย์ก็หนึ่งศูนย์มันก็จะพอเป็นตัวรองได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่ นั้นให้จับตัวรองไปด้วยก็คือ เดี๋ยวบทสรุปสรุปล่างเลขวิ่งผมจะให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้ ในชุด หลักหน่วยล่างไว้ก่อนก็คือเน้นที่เก้ากับสองเนาะ หน่วยล่างนะครับผมเน้นที่ หน่วยล่างเก้า สอง ห้า แปด ผมให้เน้นที่ เก้า กับสองเนาะ เน้นเก้า สองครับหน่วยล่างเน้นที่ตัวนี้ ใครชอบห้าจัดห้า ใครชอบแปดจัดแปดนะผมให้ เน้นที่ เก้ากับสองนะครับ ไล่ดูจากสูตรแล้วผมนั่งไล่ดูวันนี้ทั้งวันก็ได้ที่เก้ากับสองนะครับ สำหรับสมาชิกที่ผมยังไม่ได้สรุปเน้นที่เก้า สองเพราะว่าสูตรนี้คือ เพิ่งเจอสูตรขึ้นมาก็เลย ได้ตัวนี้ขึ้นมาเป็นบทสรุปนะตอนแรกผมก็ลงให้แค่ในสมาชิกผมก็ให้ที่หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ซึ่งผมก็เน้นที่หนึ่งเก้า หนึ่งสองอยู่นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งสองให้สมาชิกแต่ถ้าสองตัว นะสมาชิกที่สมัครรายเดือนนะครับหรือในกลุ่มไลน์อ่ะผมก็ให้ไปที่หนึ่งเก้า หนึ่งสองมีอยู่ แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่นะที่ผมเน้นให้สี่ชุดหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์แต่ตอนนี้ถ้าตัดให้มันเหลือสองชุดก็จะเหลือหนึ่งเก้ากับหนึ่งสองเป็นตัวที่เด็ดรอบนี้นะครับก็หลักหน่วยผมเน้นที่เก้ากับสองนะครับฟันธงที่เก้ากับสองส่วนหลักสิบก็คือเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ รอบนี้ก็ได้ตัวนี้อ่าลอง เลือกลองพิจารณาดูถ้าชอบก็ จัดลอตเตอรี่ได้นะครับถ้ายังพอมีเหลือแต่หนึ่งสองก็คือน่าจะตรงน่าจะเป็นเลขดังด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนึ่งเก้านะสำหรับชุดนี้โอเคหนึ่งเก้า ออกแล้วออกอีกได้นะเก้าหนึ่งเพิ่งมามันเหมือนสองหกอ่ะ <laughs> เออสองหกมันเพิ่งผ่านไปไม่กี่งวดเองมันก็กลับมาอีกแล้วนะสองหก วันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเก้านะหลังจากที่ออกเก้าหนึ่งแล้ว เลขก็วนเวียนอยู่ไม่หนี นะครับไม่หนีกันมากเท่าไหร่งวดนี้ถ้าไม่หนึ่งเก้าก็หนึ่งสอง ลองดูก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เลือกซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ผมฟันให้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสำหรับล่าง สวัสดีครับ